เก็บขยะเสร็จ ก็ เก็บขยะเสร็จแล้วก็สมควรนอนนะคะ <laughs> พูดไปเล่นนะคะ สมควรนอนว่าซั่นเอาเด็กหมาข่อยนำพอไปแล้วบัดนี้ สักบ่พ่อใหญ่ต่อหมาเจ้า ไปแล้วไปแล้ว นำพอต่อไปแล้วโอเคนะคะ เด็กหมาไปเด็กหมาไป คงไม่หายนะคะ เพราะว่า พ่อเขาอยู่ทางนู้นคงไม่หายเพราะว่าน้องเขาเริ่มคุ้นหลายวันแล้ว มาทุกวันนะคะ กลางคืนก็มา แต่ว่าบางคืนเพิ่งจะไลฟ์สดเมื่อคืนเป็นวันแรกเนาะ อ่า เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ภาวะพะวงเด็กๆนะคะ เปรี้ยวมาเปรี้ยว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วโดนกัดดิลูกมามามาเร็ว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  อ่านะคะ กลัวโดนกัดลูกมาเร็ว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 หมาก็ไม่ค่อยมีนะคะ ขู่เขาไปอย่างนั้นแหละ ขู่น้องหมาไปนะคะ น้องหมา น้องหมาไปเดินเที่ยว ไปเดินเที่ยวไกลเลยนะคะ ตลาดนู่นนะคะ เดี๋ยวรถพ่อต่อมาเขาก็คงตามมาเนาะ นี่หนูดีไปแล้วเลาะเลาะหนูเปรี้ยวกลับแล้ว หนูเปรี้ยวกลับนะคะหนูดีไม่กลับนะคะ เปรี้ยวกลับมาแล้วครับแม่ครับ โอ้น่ารักจังเลยน้องเปรี้ยวของแม่มาลูกมาเร็ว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 หนูดีมาลูกมา เปรี้ยวกลับแล้วครับ แม่ครับ เปรี้ยวกลับแล้วครับ แม่ครับ เปรี้ยวน่ารักไหมครับ แม่แม่ครับดูเปรี้ยวนะครับ จะไปตลาดนะครับ ไม่กล้าครับ กลับมาครับผม จะตามพ่อไปซื้อกับข้าว อุ้ย อุ้ยเปรี้ยว <laughs> ไอ้ลูกคอย <laughs> เร็วมากเลย เออ <laughs> อาจารย์ตีดูน้องเปรี้ยวแล้วทำไมรีบกลับหนึ่งถึงว่าทำไมรีบกลับ <laughs> หนูดียังวนอยู่นะคะ หนูดียังวนอยู่ยังวนอยู่น้องเปรี้ยว อ่าหนูดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วโน่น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  <laughs> เอ้ยกำลังเงี้ย เออตายตายตาย <laughs> โอ้ ไปเป๊บอีแม่เอ้ยเฮ็ดอีหยังเนี่ยเหรอ <laughs> บ่ได้เป็นโตก็ได้เป็นตอนเนาะจะเป็นเร็วคัก <laughs> บ่ได้เป็นโตก็ได้เป็นตอนพูดหนูดีดมทางอยู่พุ่นค่ะพุ่นน่ะดมทางอยู่พุ่นมาอีหล่ามาเร็ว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 ดมทางอยู่พุ่นละโตนั่น มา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 เร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว หนูดีเอ้ยมามาพุ่นปักเป๊บเรียบร้อยนะคะ บ่ได้เป็นโตก็ได้เป็นตอน <laughs> เป๊บเอ้ย เป๊บจะไปแล้วลูกอีปตอมาแล้วพุ่น อีปตอมาแล้วอีปตอไปซื้อแนวกิน โอ้โหสุดยอดเลยไอ้เป๊ปนะคะ ไม่มีตัวให้ล่าแต่ก็มีชิ้นให้ล่าครับผม มีชิ้นให้ผมล่านะครับแม่ครับ <laughs> สายเชือกจูงหายนะคะ หายทั้งสองสายเลย แม่หนูนาวางไว้แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ วางไว้ที่ จุดประดับต้นดอกไม้เนาะสวนหย่อม นะคะ ในสวนนี่แหละนะคะหนูนาวางไว้แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ลืมถือเอา นะคะก็มันก็เลยหายเนาะ หายทั้งสองเชือกเลยนะคะ เชือกสะท้อนเชือกสะท้อนแสงด้วยนะ อ่าก็ขอบคุณน้องฟ้านะคะ <laughs> ห้องแม่หนูนาทำหายรอบนี้พอโตมาแล้วพอโตมาแล้วหนูดีมาลูกมาหนูดียังไม่มานะคะ สนใจอยู่ทางโน้นอยู่ มาลูกมาเร็ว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 พอโตมาเร็วเร็วพอโต พอโตมาพอโตมาเร็ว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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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 สำรวจครับ ไปสำรวจแถวตลาดเป๊บเป๊บนี่ไปกินน้ำลูกไป ลงเรือกินน้ำเฮ้ยเป๊บเป๊บไปกินน้ำนะครับแม่แม่ครับ นี่ รู้จักไปกินน้ำน้องหานแล้วนะครับ หลังจากที่โดนแม่โยนลงน้ำครับ แม่พาลงอาบน้ำก็รู้จักลงไปกินน้ำที่หนองหานเองแล้วครับผม นี่เป๊บเป๊บนะครับ เป๊บเป๊บลงไปกินน้ำครับ นี่ ไปแล้วไปแล้วลงไปกินน้ำ ลงไปเล่นต่อครับง่วงก็มานอนนะลูกนะ เปรี้ยวอยู่น้ำครับปต่อครับ แต่ก่อนไม่กล้า พอพาลงอาบน้ำกล้าเลยจะจับปลาแล้วต่อไปนี้ ตื่นปลา
เขาขี้ระแวงนะเขาตกใจนั่นน่ะ
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยตกใจ
เขาจะได้ไม่กลัวน้ำ หนูดีจะได้หนูดีก็หนูดีก็คงไม่กลัวเท่าไหร่หรอกเป๊ะเป๊ะผิวครับแม่ครับแม่ครับเป๊ะเป๊ะผิวครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ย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 
ระวังลูกคาบระวังลูกคาบปลาเด้อ
หนูดีล่ะ
เขาได้กินปลาเข้าเข้ามา
มาแล้วมาแล้วหนูดีมาลูกมาหนูดีมากินข้าวเร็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 วจะซื้ออาหารหมามาปะ ของลูกหมามาปะ ปลาดุกปะ หนูดีหนูดีมาแล้วมาถึงพร้อมพ่อต่อเลย อ่าเป๊บแล้วลูกเป๊บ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 อ่าเรากินข้าวกันนะคะกดไลค์ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ